สวัสดีครับ อยู่กับช่องคิวเทนจินอีกแล้วครับผมกับเกม One Piece Pirate Warrior ภาคที่ 4 ในเนื้อเรื่องของ ภาคเกาะโฮเค้กนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้จบกับศึก ภาคโลกใหม่ที่เดโรซาไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดินทางเข้าสู่ภาคโฮเค้กนะครับ โอเค ตอนนี้ผม เปลี่ยนตัวอัดใหม่อ่ะ เพราะว่าตัวเก่ามันจะมีปัญหาเรื่องที่มันจะมีเสียงแบบ จืดๆยังไงวะผมบอกไม่ถูกเสียงจะขาดไปช่วงๆครับ นี่ลองเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันสักหนึ่งตอน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรา rollback กลับไปใช้ตัวเก่านะครับ โอเค เดี๋ยวในเรื่องเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ ป่าขนมลูฟี่ปะทะลูฟี่งั้นเหรอ มานี้โอ้คือในเรื่องเข้ามาก็เข้าเกาะโฮเค้กเลยไม่ได้ไปต่อสู้ไปต่อยกับที่โซล พวกลูฟี่ไล่ตามซันจิ ซึ่งถูกกดดันให้แต่งงานทางการเมืองจนมาถึงเกาะโฮเค้ก การผจญภัยครั้งใหญ่เปิดฉากขึ้นที่เกาะที่อยู่ภายใต้การปกครองของ4จักรพรรดิแน่นอนครับเกาะนี้เป็นของบิ๊กมัมนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตัวละครเป็นนามิ ลูฟี่ครับแครอทแล้วก็ชอปเปอร์ เดี๋ยวดูกันครับเป็นไง
ドフラミンゴを倒したルフィたち、
พวกลูฟี่ที่จัดการโดฟลามิงโก้ได้แล้วก็หนีจากเดรสโรซ่าด้วยความช่วยเหลือของบาร์โทโลมิโอ
バルトロメオたちの協力を得てドレスローザを脱出し、サンジたちと合流するため
จากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังโซล
ゾウに向かう。
เพื่อรวมตัวกับพวกซันจิ
その戦場、ルフィは
บนเรือพวกโจรสลัดที่ร่วมต่อสู้กับลูฟี่ได้ร้องขอว่าอยากเป็นลูกน้องแต่ลูฟี่ก็ปฏิเสธจอกเหล้าสาบานที่ยื่นมาให้นะครับ
共に戦った海賊たちから傘下に入れてほしいと懇願する。だが差し出された親子杯を断った。
เวอร์เวอร์เวอร์
親分や大海賊じゃなくてもいいだろ。
ไม่ต้องเป็นหัวหน้าหรือโจรสลัดก็ได้นี่อะไรเนี่ย
お前らが困った俺たちを呼べ。
ถ้าพวกนายเป็นปัญหาก็เรียกพวกฉันจะไปช่วยพวกนายเอง
必ず助けに行くから。
ฉันไม่มีทางลืมเรื่องราวที่พวกเรา
一緒にミンゴと戦ったことは忘れねえよ。
พวกนายมาช่วยฉันสู้กับมิงโก้ได้หรอก
自由を重んじるルフィの真意を理解したバルトロメオたちは
พวกบาร์โทโลเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของลูฟี่ที่อยากจะอยู่อย่างอิสระ
一方的に
จึงดื่มเหล้าจอกสาบานเพียงฝ่ายเดียว
古文杯を飲み干し、ここに海賊連合
ที่นี่เองพันธมิตรโจรสลัดกองเรือใหญ่หมวกฟางจึงถือกำเนิดขึ้นนะครับ
麦わら大船団が結成される。
君は今まで通りでいい、麦わら。
เธอเป็นเหมือนเดิมก็ได้หมวกฟาง
僕たちは勝手に君に忠誠を誓ったんだ。何かあれば勝手に命を懸けて参上する。
มีคนเสี่ยงชีวิต มาหาเวลาเกิดปัญหาก็ไม่ได้
そんな奴らがいても損はないだろう。
เสียหายอะไรนี่นา
こたびのご恩に報い、
เฮ้ยแต่
命全霊をかけてこの古文杯勝手に
นี่ตัดตัวละครออกเยอะมากครับพวกดอนชินเจาอะไรพวก
頂戴いたしますため。
一方、サンジたちは
นี้ อีกด้านพวกซันจิที่ได้มาถึงก่อนแล้วก็รู้สึกถึงสิ่งแปลกประหลาด
一足先にゾウに到着し、すぐに異変に気づく。
โซลได้ถูกทำลายจนแทบสิ้น
ゾウはカイドウの部下
โดยกองทัพแจ็คแห่งภัยแล้ง
灌漑のジャックの軍勢により
ลูกน้องของไคโดนั่นเอง
壊滅寸前の状態だった。サンジたちは
พวกซันจิเข้าช่วยเหลือเผ่ามิงซึ่งเป็นผู้อาศัยในเกาะโซล
ゾウの住民であるミンク族たちを必死に救い、深く感謝される。
พวกเขาซาบซึ้งเป็นอย่างมาก หลายวันถัดมาพวกลูฟี่ถึงมาถึงที่นี่แต่ซันจิก็ไม่อยู่ซะแล้วสิ
数日後、ルフィたちも到着し再会を果たすが、そこにサンジの姿はなかった。
อ่านไม่ทันนะขออภัยอ่านไม่ทันจริงๆซันจิได้ถูกเบ็ดหนึ่งในยุคสมัยที่เลวร้าย
サンジはビッグマム海賊団の傘下に入った最悪の世代の一人ベッジに連れられ、
ที่เข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมพาตัวไป
政略結婚のため
โดยมุ่งหน้าไปยังเขตบิ๊กมัม
ビッグマムの縄張りに向かったと。
เพื่อจัดงานแต่งงานกับพุดดิ้งครับ
サンジがビッグマムの娘と結婚？
ซันจิจะแต่งงานกับลูกสาวบิ๊กมัมเรื่องบ้าอะไรกัน
なんだその勝手な話。
ซันจิคือพวกของพวกเรานะ
サンジは俺たちの仲間だ。
憤慨するルフィたち。
พวกลูฟี่กำลังโมโหได้รวมตัวกับคินเนมอนซึ่งมาทีหลัง
そこに遅れてきた金右衛門が合流する。
คินเนมอนได้บอกความจริงต่างๆเกี่ยวกับวาโนคุนิที่ไม่เคยบอกมาก่อนเริ่มมีการเกริ่นถึงภาควาโนะนะครับตอนนี้
金右衛門は今まで話さずにいたワノ国にまつわる多くの事実を伝えた。桃之助は
ทั้งเรื่องที่โมโมโนสเกะแท้จริงแล้วคือลูกของโคสกิโอเด้งมหาไดเมียวของมาวาโนคุนิ
本当はワノ国の大大名光月おでんの息子であり、金右衛門は
คินเนมอนก็ไม่ใช่พ่อของโมโนสเกะแต่เป็นข้ารับใช้นะครับ
桃之助の父ではなく家臣であること。光月おでんはカイドウの手によって処刑されてしまったこと。
เรื่องที่โคสกิโอเด้งถูกประหารโดยฝีมือของไคโด เรื่องที่เขาได้กล่าวคำว่า
その死の間際、ワノ国を開国せよと言い残したこと。
จงปลดแอกวาโนคุนิซะ ก่อนตาย
拙者、
อยากจะเอาชนะไคโด
カイドウを倒したい。
ลูฟี่
ルフィ、
ช่วยร่วมรบกับข้าได้ไหมครับ
拙者と一緒に戦ってほしいでござる。よくわかった。
เข้าใจแล้ว
テイクも
มาร่วมมือเป็นพันธมิตรกัน
同盟だ。
ここで一味はサンジ奪還に向かうルフィたちのチーム、
ที่นี่ทุกคนได้แบ่งออกเป็น2 ทีมคือทีมพวกลูฟี่ที่มุ่งหน้าไป
先行してワノ国を目指す
พาตัวซันจิกลับมา
ゾロたちのチームの二手に分かれる。
และทีมพวกโซโลที่มุ่งหน้าไปยังวาโนคุนิก่อนนะครับ
ルフィ、ナミ、
เพื่อที่จะพาตัวซันจิกลับมา
チョッパー、ブルックは
ลูฟี่นามิชอปเปอร์
サンジを連れ戻すため
และบุ๊กได้เดินทางออกจากโซล
ゾウから出航し、
และมุ่งหน้าไปยังทอตแลนด์
ビッグマムの治めるトットランドを目指す。
ที่บิ๊กมัมปกครองอยู่ครับ
しかしそこには
แต่ที่นั่นผู้ที่ไม่คาดคิดลงเรือมาด้วย
意外な人物が乗船していた。
แครอทครับ เป็นแครอท เหนื่อยมาก บทพูดเยอะ เยอะมาก ไม่น่าไปห้าวภาคซะเยอะเลยผม นามิ เอาเป็นประเภทใช้เทคนิค ประเภทใช้ความเร็ว ประเภทใช้พลัง เดี๋ยวขอเล่นเป็นแครอทแล้วกันครับ แป๊บตัวแป๊บหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับ สักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่ง
海ってワンダーランド。
เอ้า เข้านี่ก่อนเหรอ เนื้อเรื่องก่อนนะครับ
うおー、すげえ。
โอ้โหสุดยอด เมืองนี้สร้างจากขนมทั้งเมืองเลย
この街全部お菓子でできてるぞ。
ああ、
โอ้โห
ほんとだ。おいしそう。
ってキャロット、
แก
なんでお前がここにいるんだ。
อ่ะ
ついてきちゃった。
ตามมานะกะจ
ガルチュ
ู
ー。一度冒険に出てみたかったの。海ってワンダーランド。
บอนเดอร์แลนด์
お願い、何でもするから連れてて。
ขอร้องแหละ พาฉันไปด้วยนะ
戦闘力はある方だから
ไม่ได้ต่อสู้จะต้องมีประโยชน์แน่
きっと役に立てるよ。ここまで来ちゃったんなら仕方ないわ。
ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วก็ช่วยไม่ได้นะ
一緒にサンジ君を連れ戻しに行きましょう。
ไปพาซันจิคุงกลับมาด้วยกันเถอะ
サンジ。
ซันจิ เป็นชื่อที่น่าทานชะมัด
いまいましい名だ。
ใครเนี่ย ยงจิมากับเรจู
何よあんたたち。
อะไรกันนะพวกคุณ
ってその車湯、
เขียวมัวนั่น หรือจะเกี่ยวข้องกับซันจิคุงกันเหรอ
もしかしてサンジ君の。ご明察。
ถูกต้องจ้ะ
私はレイジ、
ฉันคือเรจู พี่สาวของซันจิ
サンジの姉よ。
ทางนี้เป็นน้องชายชื่อยงจิยังไงล่ะ
こっちは弟のヨンジ。
เจอมาก ดับเบิลซิกซ์ โอ้โห สาวๆน่ารักชะมัดเลย
兄弟そっくりだ。
<laughs> น้องเหมือนกันเปียบ
なあ、サンジの姉ちゃん。
นี่คุณพี่สาวซันจิรู้หรือเปล่าว่าซันจิอยู่ที่ไหนน่ะ
サンジがどこにいるか知らねえか。
はっ、
ฮะ
それを知ってどうする。
รู้แล้วจะไปทำไมล่ะ
まさか奪い返すつもりか。
อย่าบอกนะว่าคิดจะไปชิงตัวซันจิกลับมา
そうはいかねえ。
ไม่ได้หรอก
あいつは今や役に立つ存在なんだ。
ตอนนี้เจ้านั่นมีประโยชน์น่ะ
役に立つって、
มีประโยชน์งั้นเหรอ
あんたたち家族なんでしょ。
พวกคุณเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
まあそう熱くなるな。
แหมไม่ต้องหัวร้อนแบบนั้นก็ได้
今騒ぎを起こして結婚が破談になってはことだ。
ถ้าก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นตอนนี้การแต่งงานจะถูกยกเลิก
お互いに慎重に行こう。
ต่างฝ่ายต่างก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ
あなたたちのためにもビッグマムが治める土地で軽率な行動は慎んだ方がいいわ。弟が今までお世話になったわね、
แอคท่าเยอะจังเลยเจ๊
一味の皆さん。では幸運を。
โอ้โห
なんだあいつら、勝手なこと言いやがって。それよりさっさとサンジを探さねえと。おーい、サンジ！
มีตะโกนมาเลย โอ้พุดดิ้งเนี่ย
もしかしてあなたたちサンジさんの？
ตัวละครหญิงเยอะเอาวะ
お前誰だ？
ถ้าเป็นใครอ่ะ
私はプリン、
เป็นคู่หมั้นของซันจิกันนะ
サンジさんの婚約者よ。
บุตรสาวคนที่35
ええ、お前が。
เธอน่ะเหรอ
サンジさんに会いたいならホールケーキアイランドの誘惑の森に向かって。
ไปที่ป่าพิศวง ในเกาะโฮเค้กสิ
いいの？そんなこと教えて。ビッグマムから罰を受けない？
เนื้อเรื่องเดินเร็ว
実の娘よ。心配しないで。それに言われたのよ、サンジさんに。君と結婚したいけど
ไม่อยากแต่งงานกับเธออยู่หรอกแต่ฉันทำไม่ได้
それはできないんだ。俺は仲間たちのもとへ帰りたいって。
ฉันอยากกลับไปอยู่กับผู้พ้อง เลย
だから私、あなたたちから彼は奪えない。
พุดดิ้งหวานจ่อย
なんていい子なんでしょう。
พี่สาวน้อยแสนดีอะไรอย่างนี้แล้วโอ้โห
ルフィさん、
คุณลูฟี่
私独自にビッグマムの動向を探ってみます。皆さんは
โอ้ยบุ๊กภาคนี้ตัวแบกนี่ผมจำได้ของแท้เลยภาคนี้
サンジさんと合流してください。
ありがとう、プリン、ブルック。待ってろよ、サンジ。そう、誘惑の森。
ไปกันเถอะพาไปส่งโอเคตัวละครที่ปรากฏตัว4ตัวนี้ รวมกลุ่มกับซันจิโอ้จะเจอซันจิภาคนี้เลย ในกลุ่มของฟางเลยใครรอดล่าถอยได้ดูวะ โอเคเดี๋ยวขออัพตัวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแวบมาแวบ โอเคครับผมใส่ไว้พอสมควรนะเพราะว่าเอาเท่าที่ได้ก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันครับ
よし、
เอาละ
先に進むぞ。
เอาละไปต่อกันเถอะ
私は優しくない。
โยโย่คน โอ้ดีอยู่นะ
ドリ走らないの。
โอ้โหถ้า Y กดตัว Y ดี ถือว่าเด็ดและของดี โอ้โหเดี๋ยวของจริงของจริงครับของแท้ครับของแท้ น้อยอยู่เนาะ
悪い、助かった。
แรงแรงเลย
これおかしいじゃねえか。
โอ้
本当だ。
เร็วจริงเร็วจริงครับ
いろんなもんがお菓子でできてるぞ。
ฮะ เวรละ
もうみんな勝手に突っ走ってどこ行ったのよ。
เอ้าซันจิว่ะ
あそこにいるのサンジ君。
อ้าวตรงนั้นมันซันจินี่นะ เอ้าซันจิหายเฉยนะ
待ってよサン。
ซันอ้าวแล้วก็ซิอ้าว
さっきまでそこにいたのに。
อ้าวแล้วกูโดนปิดนี่ อ้าวเส้นทางปิด เอาแล้ว
あれ？さっきはここ。木が動いてる？
โอ้โหลูฟี่บานเลยครับ โอ้เด้อ
あ、ルフィ、今サンジが、うわ、ルフィがいっぱい。
驚いた。ミラミラの実の力。
ตกใจระสิพลังของผลมิรามิระที่จริงพลังของบูเล่ตัวนี้
ママの命令だ。合わせない。
ผลกระจกครับ โอ้โหแรงว่ะ แรงแรงจัดไหนวะไหนวะ
なるほど。開いたり閉じたりするのね。
เปิดปิดได้สินะ
ここは誘惑の森。さあ、存分に楽しんでいくんだね。
เอาอีกแล้วปิดอีกแล้วมันลายละ ไหนจ้าโอ้เยอะจังวะ
うほー、これあんめ
โอ้โหอันนี้หวานจังอะไรเนี่ย
ってなんだ。
エレクトリカル
พวกแต่ว่าพวกลูฟี่ พวกนี้มันเป็นพวกสัตว์ในป่านะครับนี่โดนบูเล่ใช้พลังนะ อ๋อ
うん、だいぶ通れるようになってきた。
โอ้ติดตันด้วย ดีจังเลย แครอทนี่ตอนที่เปิดตัวไม่ได้นี่คนเชียร์ให้เป็นสมาชิกคนที่10ของกลุ่มหมวกฟางมากเลยจนกระทั่งยามาโตะโผล่ออกมา เฮ้มาเชิญหน่อยสิ เจอ ตัวเปอร์
ごめんよ。
ขอโทษนะ ซับทำน่ารักจัด เยอะวะ ไหนถูกวะ อ๋อทางนี้ทางนี้ผิดทางผิดทาง ติดตันอยู่อ่ะ เอา ไปครับไปไปไป ตึ้งตึ้งตึ้ง เอาเกมเหรอ เจอลูฟี่ตัวจริงครับ
こいつらぶっ飛ばすの手伝ってくれ。
ลงกลุ่มลูฟี่ก็เลยเดี๋ยวนี่ท่าอะไรอ่ะ โอ้โหดีดีดี น่าติดตันตั้งหน่อยนะผมว่าเท่เลย
危なかった。
เกือบไปแล้ว
急に襲ってきてよ。
ฉีดฉีด
もう少し遊んでやろう。
เอ้าเป็นนามิต่อนามิปลอมเฉย อ๋อบูเล่เป็นบูเล่เลย
え、私と同じ。ちょっと誰よあんた。
ซันจิ
さすがにうちに盾つくだけはあるね。
เปลี่ยนร่างซันจิอะ ได้ดีวะ เปลี่ยนยันเสียง เออขออันติ
ルティアは
โอ
私が倒す。
้ อืม เอาดูวะ เยอะเยอะเยอะจัด
まだまだ増やせるよ。これでどうだい。
โอ้ใช้ท่าได้เหรอวะ
いくら倒してもキリがねえ。
この中に本物も混じってるのかしら。探すしかないわね。
ขอ ที่ผมกำลังสู้คือบูเล่ตัวจริง
<laughs>
ความแตกแรก แต่ว่า ไม่ให้หนีหรอก จัดการบูเร่สำเร็จนะครับ
生意気
ปวดดีจริงๆ
無事に森を抜けられるともんじゃないよ。
จะคิดว่าจะออกจากป่าได้อย่างปลอดภัยเชียวล่ะ เส้นทางเปิดออกครับพอบูเร่โดนจัดการ
よし、ここを抜ければ出口だ。やった、
เอาละ ชโย
森を抜けたぞ。
ออกจากป่ามาได้แล้ว <coughs> เสียง
ちょっと待って、
เดี๋ยวก่อนชอปเปอร์กับแครอทไม่อยู่
チョッパーとキャロットがいない。
เอ้า เฮ้ยลูฟี่นามิ
キャロット？
อยู่ไหนอะ
どこ？
โดนบูเล่จับนะ
その辺に鏡の破片が落ちてるはずだ。探してくれ。
あった。
เจอแล้วดูนี่สิเจ้าพวกนั้นอยู่ในกระจกอะ
あいつら鏡の中にいるぞ。チョッパー、キャロット、大丈夫？
เป็นไรปะจ๊ะ
森にいた
บ่หยังบ่หยัง
ブリュレってやつに鏡の中に入れられちゃったんだ。でも大丈夫だ。どっちにしろ外から助けてもらえる場所じゃない。
อืม
先に進んで。ノア！
ว้า
心配しないで。私たちは平気。
<laughs> อะไรครับเนี่ย
不安しかないわ。そこか出てこれないの？
なんとかするよ。サンジを連れ戻したらまたこの鏡に話しかけ。
<laughs>
あいつらのことは心配だけど仕方ねえ。俺たちでサンジを探しに行こう。
แครอทเป็นไงครับอ๋อเวลา
この調子だよ。
ช้าไปหน่อย น่าติดเล่นไปหน่อย แครอท level up ยังนี่ว่า ปลดล็อกแครอท ต่อไปเป็น พี่น้องที่แตกหักวินสโมกซันจิโอ้ยพาซันจิมาแล้วครับ เดี๋ยวซันจิได้พบกับครอบครัวที่ไม่ได้เจอหน้ากันนาน แต่นั่นไม่ใช่การพบกันอีกครั้งที่น่าซาบซึ้งใจเท่าไหร่หัวเนี้ยเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ part หน้าครับ จะได้ยิงยาวๆเลยซันจิเดี๋ยวผมตัว main ผมด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ สำหรับ part นี้เดี๋ยวขอจบในเรื่องของการเข้าสู่ช่วงของภาคโอเคไว้แค่นี้ก่อน เพื่อเป็นการ test ระบบ เสียงของตัวโปรแกรมใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน